วันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็อยู่ใน map ของ saitama Battleground นะครับผมนะ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวของ genos นะครับผมสืบเนื่องจากไม่ได้สืบหรอกเอาจริงไม่เปิดให้เล่นฟรีแล้วตอนเนี้ยเจ้าตัวของ genos นะครับผม แต่ว่าตัวที่เข้ามาแทนตอนนี้ก็เป็นตัวของโซนิกนะครับผมโซนิกความเร็วแสงหรือความเร็วเสียงนั่นแหละเจ้าตัวนั้นเหมือนถ้าจำไม่ผิดนะเจ้าตัวของโซนิกต้องใช้ Robux ในการปลดนะครับผมแต่ของ genos นี่ฟรีละไออันนี้วิ่งมาอย่างนี้ฉันรู้เลยว่านายกำลังจะทำอะไร combo แรกกันเลย ต่อยก่อนปึ๊บ บอกเลย skill genos ไม่โคตรแรงอะดูดิ จากเลือดเขาเต็มๆอ่ะตอนนี้เขาจะหมดหลอดแล้วดูดิ อุ้ยไม่โดน แล้วไก่นาง ตายปะเนี่ย โอ้เรียบร้อย <laughs> สปิลโอเคในวันนี้เราจะมาเล่นตัวของ genos กันนะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวเจ้าตัวของ genos นะผมว่ามันมี skill อะไรบ้างนะอันดับแรกต่อยก่อนนะครับผม ก็ตามด้วย skill หนึ่งนะครับผม ต่อยให้เขาลอยนะครับผมแล้วเราก็พุ่งไปเลย skill สอง ให้เขาลุกขึ้นมานะครับ ระหว่างเขานอนก็ skill สามตามอะไรเงี้ย <laughs> แล้วมันนอนอย่างเดียวเลยอย่างนี้ก็สบายเราอะดิโอ้โหรีวิวง่ายจัด ไปเลยจ้าเนี่ยผมก็ตามด้วย skill สี่ครับประมาณนั่นแหละ combo ชุดหนึ่ง เอาจริงมันสามารถ combo ในเซตเดียวตายได้นะครับผม แต่ผม ขอชิวๆหน่อยละกันไม่ได้กลับมาเล่นนานแล้ว ไม่เอากาโร่สวน <laughs> ยูแคลรี่มีแม่งเอ้ย กูโดน skill saitama ตึงๆก็ดิ เรียบร้อยกูแตกกลายเป็นกล้วยปิ้งเลยมานะผม skill ของ genos ก็มีประมาณนี้สี่ skill นะผมแต่ ulti แม่งบอกเลยแม่งโคตรสุดจัดสุดจ้าบไอ้ใครที่มัน ulti แต่เราไอ้นี่ปะวะ ไอ้นี่ปะอุ้ยอุ้ย โซเฟีย love ปะดิ ยาฮู แต่โซเฟียน่าจะไปไหนอุ้ย ได้เลยโซเฟีย เขาโบกอย่างงี้ต้องโดน เดี๋ยวต้องโดนแล้วหน่อยแล้วล่ะเพื่อน skill หนึ่งไปเลยยาฮู มาติดแต่เรานะแล้วโซเฟีย อันนี้ต่อเลยแล้วกัน พีพีอย่างนั้นนกวูเอาไม่โดนได้ไง skill สองมาแต่เฮลดุด skill สามกันเลย ปะ ไอ้ กูจะได้เจอตีแม่งเออนรกจัด เฮ้ยตอนนี้ต้องเดือดครับผม ต้องปิวทุกคน ฮึบ เฮ้ย แล้วเอ้ยอย่างโดดได้ไปเลย <laughs> ปิวไม่ได้ลุกต่อยใครอ่ะเอ้ยเขาต่อยได้ อุ้ย โห ลุกไม่ขึ้นเลยกู <laughs> ชอบแม่งตัวแม่งลอยตัวแม่งปิวโคตรชอบเลยเอ้ยโอ้โห โดน skill วะจังหวะนี้ยับยับโอ้ยปิวจังหวะนี้ หลบ พุ่งมากระโดดดีแล้วเราก็พุ่งคืนครับผม ไม่โดนเหรอ เฮ้ยโอ้โหสวนคนละทางเลย ลาก่อนครับพี่ชาย โดนจ้างซะเถอะพี่นางบอกแล้วว่าโคตรมัน skill ของ Genos combo ก็ถ้าไม่เข้าใจนะก็คือต่อยก่อนนะผมวันนี้ไอ้วิวจากข้างนอกนะต่อยประมาณ3ทีก่อนมั้งแล้วตามด้วย skill 1นะผมด้วยตัวนี้นะ พอเขาโดนต่อยแล้วเขาลอยเนี่ยแล้วก็ใช้ skill 2พุ่งเข้าไปนะผมแล้วก็ชาร์จแม่งเลยนะครับผม หลังจากเขาปิวเนี่ยถ้าเขาไม่ลุกนะผมเราตามด้วย skill 3ในการพ่นไอตัวนี้ได้เลยนะแล้วก็ใส่ไปได้เลยนะครับส่วน skill สุดท้ายก็คือจะเป็นการแบบว่าพุ่งเขาเรียกว่าลอยตัวแล้วก็แบบทะยานอ่ะเขาเรียกว่า jet dive ป่ะ โคตรดีครับผม แต่ว่ามันต้องการระยะดีๆนะเฮ้ยเอาฉันเตี่ยไอ้นาง โหไม่เอาหมดเลยด้วยว่า3ตัวโคตรสุด ด่าทำร้ายผู้บริสุทธิ์อย่างนั้นเหรอไอ้โซเฟียมานี่ดิ อุ้ยเป็นลูกทัน ไม่รอไอ้รออะไรอ่ะคนมันสวยใครจะรอล่ะ คนมันสวยได้ก็เอาก่อนถึงเปิดก่อนได้เปรียบอ่ะ ขอกันละกัน Let's go ตายยังน่ะเฮ้ยยังรอดอยู่น่ะ ขอต่อยลาก่อนครับพี่โซเฟีย ปิง <laughs> ลอยได้เลยเขาชอบเรามาเริ่มรีวิว ulti กันเลยดีกว่า let's go พี่แชงเขาอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นู่นต่อยกูซุนงกุลเราอยู่เหรอ สวัสดีครับพี่แชงขอแสงเลยก็ มาเรามาเริ่ม ulti กับพี่มือกันเลยดีกว่าไป มาเลยกับพี่ผมมาแล้วอีกรอบหนึ่งรอบนี้ขอแก้มือหน่อย ยูฮู พี่เพิ่งรีบไปไหนนะพี่ ผมจะเก็บให้พี่โดยเฉพาะเลย ไม่โดนอีก skill 2ก็ได้วะจับทุ่มแม่งเลย เรียบร้อย skill 3ต่อโอ้โหเรียบร้อยไปกล้วยปิ้งที่กูโดนไปปล่อยในไลฟ์นี่เรียบร้อยเลยพี่ แต่ไลฟ์นี้ทีเด็ดแล้วผม skill ที่4บอกนะว่าทั้ง map ไปเลย โอ้โห บอกแล้วเตรียมไหมโอ้โหดูดิ <laughs> ไปกันทั้ง map skill ที่4อ่ะ โคตรแรง skill ที่4แม่งโคตรแรงจริง วงอย่างกว้างนะผมลองไปใช้ดูแล้วก็ตัวของ Genos แม่งเป็นตัวที่ให้เล่นฟรีละโอเคครับผมงั้นก็ฝากไว้ด้วยผมสำหรับช่องของ FaZleNight เองนะครับผมหากคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมกด subscribe ไว้กันด้วยนะครับผมนะจะได้ไม่พลาดคลิปกันทางช่องของ FaZleNight เองนะครับผม โอเคผมขออนุญาตเป็นชาวสวยๆกันละกันเอาไว้เจอกันใหม่นะครับผม ก็จะ see you ขอปิดก็ จะ see you ขออนุญาตบินไปก่อนเลยละกัน โอ้โหรถวิ่งเลยเกิน <laughs> เรียบร้อยวิ่งไปตามระเบียบ อุ้ยโอ้โห ไว้เจอกันครับผมบ๊ายบาย